ครับก่อนอื่นนะครับให้นักเรียนไปเปิดเจ้าตัวโปรแกรม Construct ตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วรอแป๊บหนึ่งครับตรงนี้จะเป็นคนละเวอร์ชันที่ครูสอนในห้องเรียนนะครับตรงนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ การใช้งานก็จะเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าบางส่วนเขาจัดรูปแบบของเมนูให้ดูใช้งานง่ายขึ้นนะครับตรงนี้ก็ปิดกากบาทไปก่อนนะครับ ในส่วนนี้ให้เรากดไปที่ New Project นะครับหรือเราจะกด Ctrl N ก็ได้นะครับ แล้วเลือก Open New Entry Project ขึ้นมาเพื่อที่จะเริ่มทำชิ้นงานใหม่ นะครับตรงนี้ก็คือหน้าต่างหรือว่าหน้าจอที่เราจะใช้ในการสร้างเกมที่เคยอธิบายไปแล้ว นะครับจากนั้นเนี่ยให้เราเริ่มสร้างเลยนะครับก็คือตรงนี้นะครับ ส่วนของ Layout 1 กับ Event Sheet 1 ตรงนี้นะครับ ครูจะพูดถึงส่วนนี้ก่อนนะครับก็คือใน Layout 1 ตรงนี้ก็คือหน้าจอเกมของเรานั่นเองนะครับให้เรามองไปที่ตรงโปรเจกต์ทางด้านขวามือตรงนี้นะครับตรง Layout ตรงนี้ให้เราคลิกเมาส์ขวาแล้วก็ rename นะครับเป็นคำว่าเกม1นะครับ ตรงนี้ก็จะถูกเปลี่ยนไปเห็นไหมครับเป็นเกม1ก็คือหน้า กระดาษ A4 แผ่นที่1นั่นเองนะครับเวลาเราจะใช้ในการสร้างเกมนะครับ หลังจากนั้นนะครับสิ่งที่ครูต้องการก็คือ Object อยู่2ชิ้นก่อนนะครับก็คือตัวฮีโร่กับตัวทางเดินนะครับซึ่งเราจะใช้ในการ สร้างเกมแพลตฟอร์มนั่นเองนะครับดับเบิลคลิกเข้าไปครับ เลือกตัว Sprite ครับ Insert เข้าไป เสร็จแล้วคลิกเข้าไปนะครับ เราจะสร้างแบบธรรมดาก่อนนะครับตรงนี้ครูจะไม่เน้นกราฟิกอะไรมากมายนะครับ ครูเทสีดำไปนะครับเสร็จแล้ว ครูทำเป็นทางเดินนะครับตรงนี้ครูเลือกเป็น หัวพู่กันแบบนี้นะครับก็วาดลงไปนะครับ ทำเหมือนกับเป็นเกมมาริโอที่เราเคยเล่นกันนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ก็คือทางเดิน ปิดไปนะครับ แล้วหดมันนะครับ วางไว้ตรงนี้ แล้วเราก็ Copy นะครับเสร็จแล้วก็ วาง ซ้อนทับกันไปหลายๆอันนะครับ ครูจะทำแบบ เร็วๆนะครับจะได้ไม่เสียเวลา นะครับครูก็ทำแบบนี้ไปก่อน วางไปนะครับวางไป ตรงนี้ครูทำเผื่อออกมาข้างนอกเลยนะครับ ปกติครูจะบอกว่าให้เราทำเฉพาะในส่วนของที่อยู่ในเส้นประเท่านั้นนะครับตอนนี้เราจะออกข้างนอก นะครับ ครูทำไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับให้เราสร้างตัวฮีโร่ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อจะใช้ใน เกมแพลตฟอร์มของเรานะครับ ครูสร้างฮีโร่ตัวสีแดงแล้วกันนะครับครูเทลงไป เลือกลูกตาปุ๊บ ใส่ 80 แล้วกันนะครับ วาดลงไป ตรงนี้ สีผมด้วย แบบนี้นะครับ ก็ปิดไป เราจะได้ฮีโร่หนึ่งตัวอยู่ในเกมเราแบบนี้นะครับ แต่เรายังไม่ได้ทำให้มันเคลื่อนที่ได้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องเลือกไปที่ทางเดินก่อนครูเคยสอนไปแล้วนะครับ เลือกไปที่พฤติกรรม behavior นะครับ ใส่เป็นแบบ solid ครับ ก็คือพื้นแข็ง ใส่แค่อันเดียวนะครับ ถ้าเรา copy มาเราไม่ต้องใส่อันอื่นแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ตัวฮีโร่ครับตรงนี้ ใส่พฤติกรรมเป็นแบบ นะครับ แพลตฟอร์มนะครับ คือกระโดดนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วในเมื่อเราทำเลยจากพื้นที่ที่ครูกำหนดก็คือเส้นประตรงนี้นะครับ เราต้องใส่ตัว scroll to ก็คือตัวที่ใช้ในการควบคุมการเคลื่อนที่เป็นแบบกล้องติดตามนั่นเองนะครับ เพิ่มเข้าไปแบบนี้นะครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเราก็ลองไป กด run นะครับ run layout เพื่อที่จะทำการทดสอบว่า ตัวฮีโร่ของเราเนี่ยมันสามารถที่จะกระโดดไปข้างหน้าได้ไหมนะครับ รอโปรแกรม run แป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วครับ เราก็ลองกระโดดไปเห็นไหมครับ มันจะวิ่งตามกล้องตรงนี้นะครับ กลับไปกลับมาได้ นี่ก็คือเราใช้ไปแล้วนะครับ 2 3 เมนูที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วครูก็ปิดตรงนี้ไปนะครับ นี่ก็เสร็จขั้นตอนของการ ทำตัวละครนะครับ ในแนวของเกมแพลตฟอร์มนะครับ เดี๋ยวในหน่วยถัดไปครูจะพูดถึงในส่วนของ การทำให้ตัวละครตัวนี้นะครับ ตายไปแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่นะครับทำแบบง่ายๆนะครับ เราจะยังไม่เน้นเขียนโปรแกรมอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อในส่วนของตอนที่2นะครับ นี่คือตอนที่ 1 ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ